ช้างน้อยเคนส์ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เคนส์เพิ่งตื่นนอนฮ่าอะไรนะ ภารกิจของวันนี้ เคนส์อ่านดูสิทำความสะอาดห้องฮะห้องรกมากเลย แต่นึกออกแล้วไปเอาตะกร้ามาก่อนนะ เก็บกระดาษใส่ตะกร้า เก็บเปลือกแอปเปิลด้วยเปลือกกล้วยเศษขยะทั้งหมด แล้วลูกบอลนี้ล่ะ เอาไปเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย หนังสือล่ะ เอาไปจัดเรียงให้เป็นระเบียบ ใช่แล้ว แล้วดินสอสีล่ะ เก็บใส่ลิ้นชักให้เรียบร้อย ใช่เคนทำได้แล้ว ห้องสะอาดมากๆเลย ใครมา เพื่อนๆมาแล้วสวัสดี ฮะ ทำไมทำห้องเรารกล่ะ โอ้ไม่นะ วันนี้เราจะมาช่วยกันหาชุดของอาชีพต่างๆสวัสดีฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ ฉันอยากเป็นหมอ ชุดไหนในนี้กันนะคือชุดหมอ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็ยังไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่เหมือนกัน นี่แหละอันที่ถูกต้องฉันเป็นหมอนะ ฉันอยากจะเป็นนักดับเพลิง ชุดไหนในนี้นะที่เป็นชุดนักดับเพลิง ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นก็ไม่ใช่ ใช่นี่แหละอันที่ถูกต้อง ฉันเป็นนักดับเพลิงแล้ว ฉันอยากเป็นชาวนา ชุดไหนนะที่เป็นชุดของชาวนา ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่แล้วเธอตอบถูกฉันเป็นชาวนาแล้ว ฉันอยากจะเป็นเชฟ ใช่ ชุดนี้แหละ ฉันเป็นเชฟแล้ว เย้ บ๊ายบาย แผนที่ไม่มีรถบนถนนสักคันเลย เปิดกระเป๋าดูสิ กระดาษสีแดง เอามาทำอะไรได้นะ รถยนต์สีแดง เจ้าลุกจะใช้เวทมนต์เสกแล้วนะ รถยนต์ ขึ้นรถกันเถอะ โอ้ น้ำมันหมดแล้ว เราจะทำยังไงกันดี ต้องจอดแล้วล่ะ ไปรถบัสก็ได้ รถบัส เคนส์นั่งดูแผนที่ ว่าจะต้องไปทางไหนต่อ ถึงจุดหมายแล้ว ลาก่อน ขึ้นมาที่ภูเขาแล้ว เดินต่อไปอีกนิดนะ นั่นอะไรอ่ะ เจ้าไข่บนจักรยานเหรอ อ่ะ ตกลงมาแล้ว เปิดดูซิในกระเป๋ามีอะไร กระดาษสีแดง ทำเป็นอะไรนะ เจ้าลูกใช้เวทมนต์สิ รถพยาบาล รถพยาบาล เดินต่อกันเถอะ ไปเจอแม่น้ำ เปิดกระเป๋าดูอีกที กระดาษสีแดง ทำเป็นอะไรนะ เจ้าลูกใช้เวทมนต์เลย อ๋อ เรือ ไปกันเลย เจ้าช้างน้อยเคนส์และเจ้าลูก ก็นั่งเรือออกไป เรามาถึงเกาะแล้ว มาดูแผนที่อีกทีหนึ่งนะ อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะ ไปกันเลย เปิดกระเป๋าดูสิ กระดาษสีแดง คราวนี้ทำเป็นอะไรนะ ใช้เวทมนต์เลยเจ้าลูก ฮะ เครื่องบิน บินขึ้นไปเลย มาจอดหน้าถ้ำเลย เข้าไปดูข้างในก่อน อ๋อขุมทรัพย์มากมาย สุดยอดเลย เจ้าสิงโตลีโอและเจ้าลิงชื่อทิมนั่งกินผลไม้กัน ช้างน้อยเคนส์เดินมาแล้ว ฮะ กินอะไรกันน่ะ มีผลไม้มากมายเลย ช้างน้อยเคนส์หิวแล้วนะ ท้องร้องแล้วเนี่ย อะเจ้าเคนส์ภารกิจของเธอวันนี้ อะไรหรอลีโอ วาดเส้นเป็นรูปต่างๆหรอ มันคืออะไรนะ มาทำอะไรสนุกๆกันเถอะเคนส์ หยิบดินสอขึ้นมานะ ดินสอพร้อมแล้ว เคนส์เขียนเส้นตรงต่อกันสิ ว่าเส้นตรงที่1 2 3และเส้นตรงที่4เก่งมากเคนส์ เส้นตรง ตรงเหมือนตึกเลยเห็นไหมเปลี่ยนหน้าใหม่นะวาดเส้นตรงตามแนวนอนสิ วาดเส้นแนวนอนที่1เส้นที่2เส้นที่3เก่งมากเลย kent เส้นตรงตามแนวนอนได้เป็นเส้นขนานเหมือนถนนเลยนะ หน้าต่อไปนะ อะไรดีนะจะวาดเส้นซิกแซกได้ไหม kent ขึ้นลงแบบนี้เหรอ เป็นหยักไปเรื่อยๆไง แบบนี้ใช่ไหม เย่เก่งจริงๆเลย kent เส้นซิกแซก คล้ายๆภูเขาเลยนะ เปลี่ยนหน้าต่อไปนะ แล้วเส้นโค้งล่ะใช่ kent วาดเส้นโค้งได้ไหม ค่อยๆลากเส้นเป็นคลื่นแบบนี้ โค้งแบบนี้เหรอ เก่งมากเลย kent เส้นโค้ง เหมือนคลื่นน้ำทะเลเลย หน้าต่อไปนะ เส้นประล่ะ ใช่เส้นประไง ได้เลย วาดเส้นเล็กๆต่อกันแบบนี้ เก่งมากเลย เส้นประ เหมือนมดเดินไปมาเลยนะ ปรบมือให้ kent หน่อยวันนี้ kent ทำภารกิจวาดเส้นต่างๆเสร็จแล้วเส้นตรง เส้นแนวนอน เส้นซิกแซก เส้นโค้ง เส้นประ ว้าว เรามากินผลไม้กันเถอะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ววันนี้อากาศดีจังเลยนะ kent กับเปโกะวิ่งไปไหนกันน่ะ เย้ สไลเดอร์นี่เล่นของเล่นกันเถอะไม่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 งั้น kent ไปเล่นก่อนนะ เฮ้ยเปโก้ ฮะขอ kent กินมั่งสิ ก่อนอื่นนะขอฉันดีๆก่อนฮะ ฮะเอาไปเลยนะ ฮะ กลับมานี่เจ้าช้างน้อย kent และหมูเปโกะวิ่งไล่กันใหญ่เลย วิ่งขึ้นลงสไลเดอร์ด้วย เฮ้ยอย่าหนีสิ kent กับเปโกะขึ้นมาอีกรอบแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้า kent กับเปโกะวิ่งไล่กันกี่รอบแล้วเนี่ย อ๋อเหนื่อยแฮะเอ้าเจ้าเปโกะหยุดซะแล้ว คิดออกแล้วเจ้า kent ยังวิ่งอยู่เลยเปโกะเอาถังน้ำมาทำไมนะ เจ้า kent ลื่นลงมาที่ถังน้ำแล้ว เอาคืนมาเลย ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไร kent พูดเพราะๆกับฉันสิ ฉันขอกินมั่งนะ ขอบคุณมาก เวลาจะขอขนมอะไร เด็กๆต้องพูดกับเพื่อนเพราะๆนะ สวัสดีตอนเช้าเด็กๆ วันนี้ท้องฟ้าช่างสดใสจังเลย ฉันช้างน้อย kent กำลังจะตื่นนอนจากการนอนหลับที่เพียงพอ ตื่นได้แล้ว มาเตรียมตัวไปโรงเรียน ตื่นตื่นตื่น การนอนแต่หัวค่ำและตื่นแต่เช้าทำให้ช้างน้อย kent แข็งแรงและสมองปลอดโปร่ง ในตอนเช้า ฉันชอบที่จะแปรงฟันด้วยเจ้าแปรงสีเหลืองอันโปรดของฉัน เราทุกคนต้องแปรงฟัน2 ครั้งต่อวันนะ1 ครั้งตอนเช้าและอีก1 ครั้งก่อนนอน เพื่อฟันเราจะได้สะอาดแข็งแรง แปรงขึ้นลง จากนั้นก็ล้างหน้าให้สะอาดด้วยสบู่สีขาว ถูให้เป็นฟองแบบนี้เลย มา เรามาเลือกชุดที่จะใส่ไปโรงเรียนเถอะ ฉันจะใส่สีแดงไปโรงเรียนดีไหมนะ ไม่อะไม่เอาดีกว่า หรือฉันจะใส่ชุดสีเขียวไปโรงเรียนดีนะ สีเขียวก็ไม่อยากใส่นะโอ้ดูเจ้าชุดสีน้ำเงินนั่นสิ ฉันว่าฉันชอบอันนี้แหละ ฉันจะใส่ชุดนี้แหละไปโรงเรียน เย้ ฉันว่าฉันเท่มากเลยนะ เธอว่ายังไง รถโรงเรียนมาถึงแล้ว และเพื่อนๆก็รอฉันอยู่ ขอบคุณมากนะที่มาคุยเล่นกันตอนเช้า บ๊ายบาย ฉันชื่อ kent เป็นช้างน้อยน่ารัก ฉันชอบเรียนรู้เรื่องต่างๆไปกับเพื่อน มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลย ว่าไงเพื่อนๆ ทำอะไรกันอยู่อ่ะ ขอเล่นด้วยได้ไหม ได้เลย kent มาเล่นกัน เรากำลังอยู่ในสนามรบ และฉันก็เป็นทหารที่กล้าหาญมาก ดูฉันนะ ดูดาบฉันนะ แกว่งไปมา เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมพวกเธอถึงใส่แมสล่ะเธอไม่รู้เหรอว่าอะไรเกิดขึ้นที่ประเทศจีน โอ้ no อะไรหรอ มีคนที่ประเทศจีนมากมายติดเจ้าไวรัสนี้ ตรงไหนของประเทศจีนหรอ มันเกิดขึ้นที่เมืองที่สวยมากชื่ออู่ฮั่น เป็นที่ที่มีชื่อเสียงเพราะมีหอกระเรียนเหลืองอยู่ และเจ้าไวรัสที่เกิดขึ้นที่นั่นน่ะ ก็แพร่กระจายไปที่คนทั่วโลกเลย ไวรัสอะไรหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ เจ้าไวรัสตัวนี้มันติดต่อได้จากคนถึงคนนะ ถ้าเราอยู่ใกล้กัน ก็เพราะแบบนี้ไง เราถึงต้องใส่แมสเพื่อป้องกันมันไว้ อ๋อ แล้วเธอรู้ไหมว่าถ้าเธอมีไข้ ไอ หรือจามเนี่ย เธอต้องไปหาหมออย่างด่วนเลยนะ โอ้งั้นไวรัสมันก็น่ากลัวนะก็ใช่นะสิ แต่ก็ไม่ต้องกลัวไปนะ มันมีทางออกเสมอนั่นแหละ เราทุกคนก็ต้องระวังอะนะ ป้องกันไม่ให้มันแพร่กระจายออกไปเพิ่มขึ้น เฮ้ kent บอกฉันสิว่าก่อนกินข้าวอะต้องทำอะไร เราต้องล้างมือด้วยสบู่ ใช่แล้ว ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์ล้างมือก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อได้มากเลยนะ มันสำคัญมากเลยนะ ว่าเธอต้องรักษาความสะอาดอยู่เสมอ ดีเลย ฉันชอบให้ห้องฉันสะอาด นั่นเป็นนิสัยที่ดีมากเลยเคนส์ทำต่อไปนะ แล้วก็อาหารที่เรากิน อ่ะ อันนั้นด้วย ล้างผักและผลไม้ให้สะอาดและกินให้มากๆ เพราะมันทำให้เราแข็งแรง อู้หูฉันเข้าใจแล้ว ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกัน โลกนี้มันก็จะน่าอยู่ขึ้นแล้วทุกคนก็จะแข็งแรง เย้ อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์